นักวิชาการ นักการเมืองรุ่นเก๋า หรืออดีตเสทหารชื่อดังออกโรงมาสวนหมัดฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ท้าไทยไปขึ้นศาลโลก นายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ แสดงความเห็นสวนกลับทันทีว่า เมื่อรัฐบาลกัมพูชาแสดงตัวเป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย ฝ่ายรัฐบาลไทยควรจะต้องทำ หนึ่ง ทำหนังสือทางการทูตประท้วงให้ชัดเจน เพื่อป้องกันกฎหมายปิดปากในอนาคต อย่าให้ซ้ำรอยเหมือนปราสาทพระวิหารในอดีต สอง ต้องสนับสนุนให้กองทัพรักษาดินแดนเพื่อปกป้องประเทศอย่างถึงที่สุด สาม ต้องแสดงจุดยืนไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกให้ชัดเจนหนักแน่น สี่ ควรตอบโต้ปิดด่านชายแดนกัมพูชาและไทย ขณะที่นายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาเตือนรัฐบาลไทยว่าระวังประวัติศาสตร์ซ้ำรอยพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรจะสูญเสียพระวิหารรอบสองในยุคนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรอาจเสียปราสาทตาเมืองธมทั้งทางบกยันกลางทะเลถึงเกาะกูด เช่นเดียวกับนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินักการเมืองรุ่นเก่าฟาดรัฐบาลไทยทำไมปล่อยให้กัมพูชานำหน้าไทยหนึ่งก้าวเสมอ หนึ่ง ขณะที่ข้อตกลงระหว่างผบ.ทบ.ทั้งสองประเทศระบุให้ทหารทั้งสองฝ่ายถอยจากพื้นที่จุดปะทะที่ช่องบกหลังจากนั้นไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้นำกัมพูชาบอกว่าถอยไม่ได้หรอกเพราะพื้นที่ตรงนั้นเป็นของกัมพูชามาก่อน เอ็ม โอ ยู สี่สาม สอง ขณะที่ข้อตกลงระหว่างผู้บัญชาการทหารบกทั้งสองประเทศบอกว่าจะให้คณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี แก้ปัญหาร่วมกันโดยจะตั้งกรรมการร่วมภายในสองสัปดาห์หลังจากนั้นไม่นานฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้เรียกประชุมสภาเป็นการฉุกเฉินและมีมตินำข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาขึ้นสู่ศาลโลกเรียบร้อยแล้ว และสาม มติที่ประชุมรัฐสภากัมพูชาจึงเหมือนเป็นการยกเลิกข้อตกลงระหว่างผู้บัญชาการทหารบกของทั้งสองประเทศไปเรียบร้อยแล้ว ขณะที่รัฐสภาไทยและรัฐบาลไทยทำอะไรอยู่ ความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างคุณทักษิณชินวัตรกับคุณเซนใช้ไม่ได้ เพราะนี่เป็นผลประโยชน์ของชาติ เรื่องแบบนี้กัมพูชาไม่เคยรักษาข้อตกลงและกัมพูชาทำอะไรนำหน้าไทยไปหนึ่งก้าวเสมอ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อดีตแล้ว นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติฝากข้อความถึงโฆษกรัฐบาลช่วยชี้แจงด้วย ชงปิดด่านห้ามส่งสินค้าจำเป็นป้อนเขมร เนรเทศแรงงานเขมรนั่นเป็นมาตรการตอบโต้ ในมุมมองของ พลโทพงศกรรอดชมพูอดีตเสนาธิการทหารบก ชี้ช่องว่าแบบนี้หากกัมพูชาไม่ยอมออกจากพื้นที่อ้างสิทธิ์จะทำอย่างไร ปกติจะใช้กำลังทหารขับไล่บีบให้มีการเจรจาแต่คาดว่ากัมพูชาคงไม่เสี่ยงอาจแค่ลองทดสอบไทยดูเท่านั้น แต่ก่อนใช้กำลังทหารควรมีมาตรการจากเบาไปหาหนักดังนี้ หนึ่ง เริ่มจากเตือนภาคเอกชนไทยที่มีการส่งออกสินค้าไปกัมพูชาและส่วนที่จ้างแรงงานกัมพูชาว่าเริ่มมีความเสี่ยงจะเกิดความขัดแย้งระดับต่ำเกิดขึ้นหากสถานการณ์พัฒนาไปถึงจุดที่ไม่ควรมีการค้าขายระหว่างกันอาจเริ่มจากการจำกัดสินค้าบางรายการ ร่วมกับมาตรการปิดด่านชั่วคราวหรือจุดผ่อนปลนทางการค้าแต่ยังคงเปิดด่านถาวรให้อยู่แจ้งเตือนให้ผู้ประกอบการชาวไทยในกัมพูชาเตรียมตัวในกรณีฉุกเฉินสถานการณ์ควรจะคงอยู่ในระดับนี้จนกว่าจะบานปลายมากไปกว่านี้ก็จะเข้าสู่ความขัดแย้งที่ต้องมีการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตลงแนะนำให้ผู้ประกอบการไทยเดินออก นอกประเทศกัมพูชาเป็นต้นหากพัฒนาไปถึง การจัดวางกำลังทหารเผชิญหน้ากันควรแจ้งกำหนดเวลาให้ผู้ประกอบการไทยที่จ้างแรงงานชาวกัมพูชาให้เริ่มหาแรงงานอื่นทดแทนและหากเกิดการปะทะกันอีกไทยควรประกาศเนรเทศแรงงานชาวกัมพูชาออกนอกประเทศจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่สงครามจำกัดเขตระหว่างไทยและกัมพูชา อย่างไรก็ตามกัมพูชายังคงอ้างสิทธิ์ของตนอย่างไม่หยุดยั้ง ต้องไม่ประมาทตัวอย่างที่เห็นเร็วๆนี้ที่จบประชุมไทยบอกสามข้อกัมพูชาบอกสี่ข้อสิ่งที่ควรทำแล้วพลาดไปสำหรับฝ่ายไทยคือการแถลงการร่วมจะได้มัดให้พูดตรงกัน เรื่องนี้ทหารไทยไม่ทันเกมการเมืองระหว่างประเทศอาจเพราะไม่ชำนาญกระทั่งในการประชุมรอบต่อไปอย่าพลาดอีก เรื่องที่ไทยต้องทำเหมือนที่กัมพูชาทำคือยืนยันสิทธิ์ของตนไปให้สุดทางอย่าได้พลาดอย่าพูดแค่พื้นที่ทับซ้อนแล้วเผลอถอยออกมา เส้นพรมแดนของไทยไม่ใช่จบที่พื้นที่ทับซ้อนแต่เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ไปจนสุดต่างหาก หากเผลอไปถอยกัมพูชาจะเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนและอ้างเส้นใหม่ทันทีนี่ขั้นแรกอย่าพลาดมิฉะนั้นจะมีความผิดร้ายแรงทางที่จะจบเรื่องคือการมีข้อตกลงที่ชัดเจนว่า ห้ามใครเข้าไปในพื้นที่ทับซ้อนจนกว่าจะปักปันเขตแดนเสร็จหากมีการบุกรุก สามารถยิงได้ทันที
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ